ก็มาอยู่ในเกมครับ อันนี้ก็จะมีนะครับตัวยอนะครับ ถือว่านะครับเป็นตัวนะครับ Hyper Max แล้วนะครับ ก็ ตัว อีกน้องอาเนียนะครับ อันนี้ก็เป็น Hyper Max เหมือนกัน แต่ว่าเกียร์จะดีกว่านะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นธาตุไม้ก็จะชนะนะครับ ชนะที่เป็นธาตุน้ำของตัวอาเนียนะครับ ก็นะครับตัวอาเนียอยากเจอแม่นะครับ อันนี้ก็เลยเอามาทดสอบดูนะครับ แต่ว่าคุณแม่นะครับ ปลดล็อกพลังแล้วนะครับ อันนี้ก็จะได้อย่างหนึ่งแต่ว่าเสียอย่างหนึ่งนะครับ คือ ตัว ที่เอามานะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบนะครับ ระหว่างตัวยอแล้วก็อาเนียนะครับ เพราะว่านะครับในเรื่องของการใช้ลำนำเหมือนตัวอาเนียนะครับ จะ เหมือน skill นะครับ skill ติดไปแล้วนะครับ แต่ว่าคู่ต่อสู้นะครับ ยังไม่หันหลัง มาโจมตีพวก เดียวกันเองนะครับ คือมันแปลกนะครับ อันนี้ก็เอาตัวยอมานะครับ ถือว่านะลองทดสอบให้ดูก่อนนะครับ ถ้านับการใช้ skill นะครับ อันนี้ แบบเถื่อนๆนะครับ ช่วงที่สลับ ID มันจะต่างหน่อยนะครับ นี่นะครับดูนี่ buff หน้าป้อมนะครับ แล้วก็พุ่งมาทันทีนะครับ แล้วก็ skill นะครับหนึ่งทีนะครับ กระเด็นนะครับ ถือว่านะครับอันตรายนะครับอันตรายนะครับนี่ครับชุบไปหนึ่งทีนะครับ เคลื่อนที่เร็วนะครับ เป็นตัวออกมาเริ่มแรกก็คือ speed มาเลยนะครับนี่ครับวิ่งมาแล้วนะครับ พุ่งนะครับพุ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะเอามาเจอกับน้องอาเนียนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับมาทดสอบดูนะครับว่าแบบไหนมันจะ แข็งแกร่งนะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวมีไหมนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง มาต่อนะครับ อันนี้ก็มาดูตัวอาเนียก่อนนะครับ อาเนียก็ถือว่าเกียร์ดีนะครับ ตัวเดียวนะครับ เกียร์นะครับมีเกียร์โดนนะครับ อันนี้ก็เป็นเกียร์ว่องไวแต่ก็ถือว่านะครับ อันนี้เป็นระดับอัปเกรดธาตุนะ แต่ว่าเจอธาตุไม้ไม่มีผลนะครับ ตีเบาเหมือนเดิมนะครับ อาเนียนะครับก็มีนะครับเพิ่มพื้นที่ใช้รักษานะครับ รี skill นะครับก็ล้าง ประเภท debuff ต่อเนื่องนะครับ ความสามารถที่2นะครับยกเลิกอมตะนะครับลำนำ2ตัวนะครับ อันนี้มาดูนะครับว่าจะติดดีไหมแล้วก็มาดูนะครับว่า หยุดเวลานะครับมันจะดีขนาดไหนนะครับ นี่นะครับฝึกมีถ้า9ดาวก็ถือว่าของดีเยอะนะครับ แต่ก็ต้องมาดูกันนะครับว่า แบบไหนนะครับจะ ดีกว่านะครับ อันนี้ ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันนะครับ มาดูนะครับว่าความสามารถมันต่างกันขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ speed เราเยอะนะครับ speed เยอะนะครับ ต้องเร่ง speed หน่อยนะครับนี่ครับ น่าจะได้เปรียบนะครับในตรงนี้แต่ว่านี่โดนมาแล้วนะครับ นี่มี วิ คุณแม่สู้ไม่ได้ด้วยนะครับ เจอ skill นะครับติดเลยนะครับ ถ้าออก skill ก่อนอาจจะมีโอกาสก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเข้าไปแล้วเจอเลยนะครับ นี่นะครับ ออกมานะครับ ถ้าแบบ1-1เจอสายหยุดเวลานะครับ ก็น่าจะ ทำอะไรไม่ได้นะครับ นี่ครับ เจอหยุดเวลานะครับ อันนี้นะครับ ก็คืนสภาพมาแล้วนะครับ นี่นะครับ แต่ว่านะครับ1-1โดนหยุดเวลาแล้ว มันขยับไม่ทันนะครับ ถือว่านะครับอาเนียก็อันตรายเหมือนกันนะครับ แต่จะให้แบบโกงๆก็อาจจะไม่ได้นะครับ อันนี้แบบตัวเดียวน่าจะ ไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ สู้ไม่ได้นะครับ มันโดนหยุดเวลานะครับ อันนี้ก็ ขอเพิ่มจำนวนหน่อยนะครับ เอาอะไรไปก็ได้นะครับ มานะครับ เพิ่มโอกาสดูนะครับ ถ้ามีจำนวนตัวนะครับ เยอะจะเป็นยังไงนะครับ จะโดนไหมนะครับ นี่นะครับวิ่งมานะครับ วิ่งมาก็จะมีตัวป้องกันให้นะครับ นี่ครับ ถ้าออกมาตัวใหม่ทันก็พอสู้ได้นะครับเนี่ยแต่ทีเดียวนะครับ ชุบมาทีเดียวนะครับ skill ของยอนะครับทีเดียวนะครับ อันตรายนะครับ แต่ว่านี่นะครับ คือ มันโดน skill นะครับ skill ถือว่ามาไกลมากนะครับ คือเราโดนนะครับ โดนแบบทีเดียวนะครับ มันขยับไม่ได้เลยนะครับ คือ skill มันสะกดได้ดีนะครับ สามารถสะกด ตัวได้นะครับลำนำนะครับ สะกดตัวเราได้นะครับ นี่ครับ อาเนียอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่พื้นที่โจมตีนะครับ มาตรงนี้ได้นะครับ ก็เพิ่มพื้นที่มา 30% นะครับ มันก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ นี่นะครับยังสู้ไม่ค่อยได้นะครับ เจออาเนียทำนะครับ ปั่นป่วนดีนะครับ เราก็ถ้าจริงๆ 1-1 สู้กันไม่ไหวแล้วนะครับ นี่นะครับก็ถือว่านะครับ ออกมาเยอะซะด้วยนะครับ นี่ครับหยุดเวลาแบบติดแบบต่อเนื่องเลยนะครับ นี่ครับ สายหยุดเวลานะครับมานะครับมานะครับ นี่เราโดนเข้าไปนะครับนี่ครับโดนเข้าไปนะครับ เกือบพังนะครับเนี่ยครับ โดนเข้าไปนะครับ มีจำนวนตัวเยอะก็ไม่แน่นะครับ นี่อาเนียไม่มีตัวชนนะครับ แต่ไซส์ตัวอื่นนะครับในการปะทะแทนนะครับ ก็ถือว่านะครับสู้ได้นะอาเนียแข็งมากนะครับ ต้องมีตัว support นิดหน่อยนะน่าจะทำให้ตัวอาเนียเก่งกว่านะครับ แข็งแกร่งกว่าตัวยอนะแต่ว่ายอนะครับ ความสามารถก็ถือว่าดีนะครับ ถ้าตัวไหนโจมตี แบบไกลๆมากๆนะครับ เกินพื้นที่ 500 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะ ไม่รับ damage นะครับ ก็ถือว่านะครับ ตัวนะครับยอสู้ไม่ได้นะครับอาเนียแข็งมากนะครับในการสะกดนะครับ ลำนำได้ดีนะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าเวลาหมดเดือนนี้ไปแล้วนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็รีวิวอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ